จับปิงปอง
สวัสดีค่
โอ้เสียดายผม
จับไข่
ะ
ลืม
แม่น
พ่อแม่
นะ
เนาะ
พี่น้องค่ะมื้อนี้มาต่องวดพ่อไช
ผมลืมอีหลี
งวดที่แล้วพ่อไชจับปิงปองให้บ่เบิกทรัพย์
ผมลืมอีหลีป้าตัวมัน
แม่นบ่
096กันเด้
096 พ่อไช
แม่นบ่พ่อ
แม่น
จับปิงปองให้เนาะ
096 กันเด้
096 097นี่แหละ
ค่ะ อื
096
ม
เนาะกลับหัวเป็น990ตัวนี้
เออนั่นแหละตาเลนกับสิ9060 96 สามหาง
แม่น เอ้ยเสียดายอีหลี
แม่นจริงๆค่ะพ่อ
ต่องวดกันเลยเนาะบัดนี้เนาะ
ชัย
มันโดดอีหลีเด้ผมก็ลืมอีหลีผมบอกกับแฟนผมอยู่เด้
ค่ะ
ผมอันว่าผมจับไอ้ลูกปิงปองให้เพิ่นอยู่ดิผมก็เบิ่งของเจ้าของจำแน่นมีโทรศัพท์ผมน่ะ เอออัน
เอา
บ่แม่นว่าผมบ่เห็นดิ
มาทางนี้
แล้วบ่เพิ่น
จะได้
บ่แม่นว่าผมบ่รู้จักเอง
ถ่ายสารเข้าข้างในนะ
ค่ะเดี๋ยวเพิ่นสิอันนั่น
เดี๋ยวเด้อ
จับให้ต่องวดเนาะค่ะ
แต่ว่าผมเอ้ยเบิ่งของเจ้าของกันนะว่า
เพิ่นสิจับให้ต่องวด
ว่าแม่นพ่อถือกหลายพ่อลืมซื้อ
โอ้ย ผมคนมักเรียนอยู่เพื่อนใส่เขาสมปานนี้แล้ว
<laughs>
งวดนี้ละพ่อโอ้ยจังไดจังลืมซื้อ
บ่ผมสิซื้อเลขนั่นแหละซื้อเลขของเพิ่นน่ะของอัน
ให้ผีบ่พ่อ
เลขของไหผีนั่นแหละผีนั่นแหละ
โอ
ค่ะ
อัน
้
เดี๋ยวนี้บ่เป็นไหผีแล้วเด้พ่อ
มัก
เออผมมันถึงสเปคอยู่หั่นนะ
มักไฮผีเหรอ
แม่น อัน
ไอ้ผีมาแรงติพ่อ
14 ผมก็เขียนไว้วงกลมไปพร้อม
เออ
บัก2 214บอกนะ นั่นแหละผมวงกลมไปพร้อมนะ
214
ลืมเลขเจ้าของเลย
อืม
ลืมหมดทั้งอันนี้แล้วนี่
โอ
ลืมหมดทุกอย่าง
้
ผมลืมมีเหล็กของเสีย
พ่อค่าเกี่ยวข้าวเนาะงั้น
แม่ผมเกี่ยวเขา
อืม
อืม
คือว่าช่วงนั้นผมเกี่ยวเขาอีหลีช่วงเลขออก
ครับ
เกี่ยวตรงมือเลขออกพอดีพอดีเลยไอ้ที่รถเขาไปเกี่ยวให้นะ
อืม
อ่า
อืม
รถไปเกี่ยวมันนัดหน้านัดหลังบนรถก็ได้ ก็เลยไปตรงมือนั้นธรรมดาผมเกี่ยววันที่14 15บ่มัน
ครับ
ไปเกี่ยวให้ผมวันที่16วัน
อืม
เว้ยก็เมาจะเข่าเลยสิลืมบ่คิดพ้ออิหยังเลย
บ่คิดพ้อฮอดเลขเนาะพ่อ
บ่คิดพ้อเลย
จับได้แท้ๆเนาะ
นอนฮอดหน้าพู้นแหล้ว <laughs> นอนเฝ้าเขาพู้น โอ้เสียดายอยู่อันที่หลานสาวมาเลี้ยงเพิ่นมื้อเช้าแกถึงเลขหลายเด้หลานสาว
โอ้ถือตัวใดพ่อ
อัน90นี่เด้
บ่หลานพ่อบ่
แม่น
งวดนี้เพิ่นได้แล้วบ่
ผมบอกแกเอาอยู่แกว่าอันบ่แม่นซั่นนี่อ้ายอัน แกว่าอัน ตอนเลี้ยงเขาก็ต้องเลี้ยงเพิ่นอย่าบ่เฮาบ่ต้องเอาขอเพิ่นต่อยามไอ้สิขอก็ต่างหากแกบอกผมบอกแกอยู่ดิ
ครับ
บอกว่าคือบ่เอาอันต่อเพิ่นแนวนี้
อืม
บ่อ้ายอัน บ่เอาว่าซั่นยามเลี้ยงเพิ่นธรรมดาเฮาสิเอาจั่งค่อยบอกกันใหม่จังซี้นะ
อืม
อื
อ๋อค่ะ
หลานสาวนั่น
ม
มันอยู่บ้านหนองสนายพู้น มันเป็นได้ผัวหนองสนายเป็นผัวเป็นมีบ้าน
มื้อนี้แหล้วสิให้พ่ออั่นจับไข่ ขอผ้าขอปู่ละมื้อนี้มื้อนั้นแม่นแม่น
บัดนี้แล้วผมสิบ่ลืม
นี่ของพ่อนี่
เนี่ยจังว่านี่เนี่ยโอ้ยนี่แม่นี่แม่นี่แม่
อืม เออ
ไหนโชว์หน่อยครับพ่อ
โซ่เลยพ่อ
แล้วได้ตัวใดฮึ
นี่
อ่า
เออโอ้ยวงไว้ให้พร้อมเนาะค่ะหันมาทางพี่พ่อหันอีกจักหน่อยนั่นค่ะต่องวดกันเลยนะคะ
นั่นนี่ เสียดายอยู่จังว่า
คุณพ่อล้วงไหให้
โชว์ ครับผม โอ้นี่นะครับที่พ่อจับไหนะครับผม
อืม
วงกลมพร้อมนะครับ09นะครับผม
ค่ะ พ่อหันมาทางนี้ค่ะ
อืม
ผมเสียดายเสียดายยังว่า
อ๋อค่ะเสียดาย
โอ้ยเสียดายนะพ่อเนาะ
แม่นผมธรรมดาผมจับผมซื้อของเพิ่นอยู่นี่
งวดนี้พ่อก็ โอ
ค่ะ
้
ผมจับผู้เดียวผมก็ซื้อของเพิ่นอยู่บัด มันเป็นน้ำสิ้นบ่ทีนี้ ธรรมดาผมจับผู้เดียวผมก็ซื้อของเพิ่นอยู่แต่บางงวดบางหันโอ้ผมยอมรับเลย
อืม ลืมนะพ่อ
บ่ได้ซื้ออีหลี
ลืมคักเนาะพ่อเนาะ
ผมก็เชื่อเพิ่นนี่ผู้คน เพราะว่าผมอยู่นี่เนาะผมก็ นับถือเพิ่น
งวดนี้เอาใหม่พ่อเอา
ก็จังว่ากัน
งวดนี้เอาใหม่
ก็สิว่าอยู่ดอกเอาไหม
อืม
แต่ว่ามีมื้อก่อนนั่น มีคนเห็นอยู่กกโพแขกมาเที่ยวนะ
ค่ะ
ก็เจ้าเหลียวมาตั้งแต่สระ
เออ
เอาลงก่อนก็ได้พ่อ
ก็เจ้าเหลียวมาแต่สระแม่นบ่ก็เจ้าเหลียวเห็น ก็เจ้าฟ้าวแล่นมาเบิ่ง
ผู้ใดค่ะพ่อ
แขกเพิ่นมาเที่ยวเฮาก็บ่รู้เนาะ
อืมอืม
เพิ่นมาเที่ยววัดสามณี
มาเที่ยวเพิ่นเหลียวเห็นว่าซั่นเพิ่นว่าเนี่ยอยู่ไอ้ข้างกกโพนี่นี่เห็นบ่งามโพเนี่ย
อืมครับ
เพิ่นเหลียวเห็นเพิ่นเลยฟ้าวมาเบิ่ง
เห็นอะไรพ่อ
เห็นเลขนี่แหละ
ตัวใดพ่อ
ว้าว
โอ้
อัน25 แม่น
25 โอ้เพิ่นมาเห็น
แม่น เพิ่นเหลียวมาแต่ไกลเพิ่นเห็นซั่นเพิ่นอยู่สระพุ่นนี่เพิ่น
ค่ะ
พ่อเห็นบ่บัดนี้
โอ้ยผมบ่ได้เห็นนำเพิ่นแล้ว
ครับ เห็นตัวเดียวบอกพ่อ
เออเห็นตัวเดียวเพราะว่าซุมอยู่นี่ก็เห็นเนี่ยพวกกรรมการอยู่เนี่ยคือมันก็จนเฮ็ดไอ้บุญกฐินก็เจ้าเตรียมงานเตรียมของมัน
ค่ะ
ก็เจ้าถามกันบึ้นๆอยู่
เออ
25ตัวเดียวนี่
แม่น
โอ้
อันนี้แขกเพิ่นมาเที่ยวนะคือจังเพิ่นมาเที่ยวนี่นะ
อื
25 ตัวเดียวบ่ค่ะ
ม
แม่น เพิ่นเหลียวเห็นอยู่กกโพพุ่นนี่เพิ่นบ่ได้เห็นอยู่นี่
ค่ะ
อืม
อยู่กกโพนี่ข้างหลังนี่
เดี๋ยวเห็นเลขใช่ไหม
เพิ่น
แม่นเดี๋ยวเห็นนี่
พ่อ
มากราบ
25 เน้นๆเลย
แม่น
โอ
โอ
เพิ่นบอกให้
้
้
ฟังอยู่
มื้อใดคะนี่
มื้อก่อนนี่แหละ
โอ้หลังเลขออก
บ่แม่นมื้อวานนี่มื้อก่อน
หลังเลขออกแล้วนี่ใช่ไหม
แม่นหลังเลขออกถูกครับ
แสดงว่าสิมางวดนี้
มันต้องแม่นงวดนี้ล่ะเอ๊ะผมก็คือว่ามัน คือไก่กับ50แท้ซั่นว่า
โอ้
<laughs> มัก50บอกว่า
โอ้ยเรียกกัน คันเขาว่ามีศูนย์มันก็ต้องเสียเขาอยู่ดิมันหลายเนาะอันที่ล่ะมันบอกกันผมก็เปิดตลอดเนาะ
ค่ะ
เออ
อืม
ตื่นขึ้นมาบ่เห็นอิหยังนี่ผมนอนอยู่ในห้อง ต้องจับเซาโทรศัพท์โลด
โอ้แต่ว่าแขกคนที่มาเที่ยวเนี่ยเห็นตัวเลขที่ศาลเนี่ย25นี่
เบิ่งแนวเดียว แม่น
โอ้น่าอัศจรรย์นะพ่อเนาะ
เหลียวมาเห็นติ
เอาไอ้ ก็จะเห็นหลายคนอยู่เพิ่นสินั่งหัวยิ้มเปื่อยๆอยู่ไอ้งามงามนี่เห็นบ่เนี่ยเพิ่นนั่งอยู่หั่นผู้เพิ่นเห็น
โอ
ป๊าด้เปิด
ยามเพิ่นเห็นเพิ่นดีใจแล้วเพิ่นนั่งยิ้มเปื่อยๆเพิ่นผู้เขาจะสอนให้ฟังเนาะ
ครับ
โอ้
ผู้เพิ่นสัมผัสได้ก็บ่ก็บ่รู้
เห็นเห็นเป็นปู่โคตรนี่บ่
แม่น
นั่งยิ้มเปื่อยๆอยู่ง่าไม้นี่
แม่น เอออยู่งามตั้งหลัง
ป๊าดเห็นเป็นปู่โคตรนั่ง
ขน
แม่นเป็นผู้
ยิ้มเนาะค่ะ
คิงลุกเลย
คนนะผู้คน
โอ้โฮ
ไอ้อ๋อมันอยู่กรุงเทพมันมาเลี้ยงเพิ่นเนาะใครเทื่อละ300 400
ครับ
มันเลี้ยงเพิ่นปั๊บ แกสิเหลียวเห็นเลย
อืม
สัมผัสกับแกได้ในไม่สาม
25ตัวเดียวนะครับงวดนี้
อันนี้เพิ่นบอกว่า25งวดนี้เพิ่นเหลียวเห็น
โอ
นักท่อง้เที่ยวเขามาเที่ยว
ครับ
โอ้ที่เพิ่นเคยมาแก้บนแล้วก็เหลียวเห็นปู่แม่นบ่
เขาเคยเห็นไหม
ได้25ตัวเดียวเลย
ไอ้ที่คนไอ้ที่เห็นนี่เขาเจ้าผมก็บ่รู้ว่าเพิ่นได้เคยมา บนเพิ่นไว้บ่แต่ว่าเพิ่นไปอยู่คูสา
ค่ะ
คูสาเพิ่นเหลียวเห็นว่าซั่นเพิ่นว่าเพิ่นฟ้าวแล่นมา
ค่ะ
ย่างออกมาเบิ่งแล้ว ก็เจ้าถามกันก็ว่าได้ตัวเห็นตัวใดก็ว่า25
อ๋อค่ะ
ตัวแดงเลยเหรอพ่อ
อันแดงดำผมก็บ่รู้นำเพิ่นเนาะ
แต่ว่าเห็น25เลย
แม่น อันเรื่องเลขปู่โคนนี่อย่าว่าแดงว่าดำต่อกันเห็นเป็นตัวเลข
โอ้
เนี่ยอันปู่โคนคันเพิ่นสิให้นี่ บ่เกี่ยวกับแดงนี่
พ่อลองขอจับไข่เบิ่งดูว่าสิตรงกับเพิ่นเห็นบ่
โอ้มื้อนี้บ่
จ้า
ค่ะ
ให้พ่อจับให้คืองวดที่แล้ว
เอาได้คือกันผมบ่ได้ว่านี่ผมก็มักอยู่แนวนี้อยู่เนาะ
ค่ะ
จ้า <laughs>
<laughs> ล้วงต่อเลยพ่อ
อันแต่ก่อนผมขายลอตเตอรี่ซ้ำตัวเอาไว้ทีละ10ใบบ่ต้องของเจ้าของ
อ๋อ
ฮะ พ่อขายฮอดลอตเตอรี่ติตะกี้
แม่นเดี๋ยวนี้ผมเซาแล้ว
โอ้
ก็สิเซาที่ผมเฮ็ดงานหลายอย่างโพดยามอันนี้ไอ้
ค่ะ
เพิ่นบอกว่าหาจะเป็นการเป็นงานแม่นบ่
ครับ
ผมก็สิวางไปหั่นผมบ่ได้อยู่ในเซาเด้ผมบอกรถบอกแขกบอกไปไทมานะ
ค่ะ
อืม
ผมสิถิ่มแผงไปผมก็มันก็บ่แน่นอนเนาะแผงเนาะ
ครับ
หาเสียมันเสียผมก็ขาดทุน
<chuckles>
เดี๋ยวผมสิจกให้นะ
ครับผม
ค่ะค่ะ
ผมกราบเพิ่นกัน มันครบบ่ล่ะนี่มึงผมนับเบิ่งกันเด้อ
อือฮึ
1 2 3 4 5 6 7 ครบ
แดงมาแล้วครับ <chuckles> สาม
แต่โอ้ 3
3เนาะค่ะ
3นะครับตัวแรก
แปด
อืม
8
8
ห้า
5
5
โอ้
โอ้ 385
3 8 5 385นะคะ
85 นะครับผม
385นะครับ ก็สองตัวไม่มีเหรอครับพ่อ
3 ตัว
เอาอันนี้ก่อนหรือเดี๋ยวพร้อมกันเอาสองตัวเอานี่ก่อนท้ายอันนี้ก่อนหรือเดี๋ยวพร้อมกัน
เอาพร้อมกันกัน
นะ
ครับ
6ครับผม
6
6 ค่ะ
คันขีดข้างล่างเป็นหก เอ้าคือจังซี่
68
8
68
68
โอ้
เอาบนก่อนหรือเอาล่างก่อน
บ่เป็นหยังค่ะพ่ออัน
บ่เสียวมาเลี้ยงให้นี่
เลขกันเขาเห็นอยู่เทิง ต้นโพธิ์ศาลปู่โคตรนะคะ
38เป็นบ่ที่แรก
ค่ะ385ค่ะพ่อ
จังซี่บ่
ค่ะ
ใช่ครับ
ผมว่ามันแบบนี้ล่ะ
นี่นะครับผมก็จับปิงปอง
เอ๊ะ
385นะครับ
เป็นแนวทางจากพ่อชัยนะคะ
385 นะคะครั้งแรก3ตัวบน385ค่ะ
เลขงามนะคะเนาะ
ก็ได้385นะครับ
พอแล้ว ค่ะ385นะคะ ค่ะ ค่ะอันนี้เป็นล่าง68
86
ค่ะ
68นะครับล่าง
886 นะคะ
6886นะครับ
6886นะครับผม
นะคะเนาะ
ค่ะ วัดสะมณีคุณพ่อล่วงงวดที่แล้วเต็มๆเลยเนาะค่ะต่องวดทันที
โอ้ทำไม
พ่อหาเกียร
ค่ะนี่แนวทางของพอใช่เนาะค่ะผู้ใดเห็นแล้วก็แคปหน้าจอไว้เด้อกันลงกันลืมกันพลาดพี่น้องค่ะทางช่องเสนอเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะถ้าผู้ใดมาคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ทางช่องน้ำแนเด้อค่ะเพื่อเป็นแรงใจให้ทางช่องหาคลิปดีๆมาฝากพ่อแม่พี่น้องอีกคือเก่าสำหรับมื้อนี้เจดำก็สิขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เนาะค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ